รับมือเศรษฐกิจผันผวนเลือกลงทุนกระจายความเสี่ยงในกองทุนตราสารหนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับ WealthKunPa ชนะแชร์ความรู้ในเรื่องของการลงทุนผ่านกองทุนรวมกันนะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็รู้กันว่าเรามีความผันผวนจากตัวเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นนโยบายการค้านะครับ สงครามทางการค้าที่ทั้งตัวอเมริกาและจีนเนี่ยยังมีการแบบใส่กันอยู่นะครับผมรัวกันไม่ยั้งเลย ทีนี้นะครับมันก็ส่งผลให้ตัวสินทรัพย์เสี่ยง อย่างไม่ว่าจะเป็นตัวหุ้นเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงและมีความไม่แน่นอนสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่กำลังจัดพอร์ตการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยผมก็แนะนำเลือกลงทุนกระจายความเสี่ยงนะครับ เน้นว่าต้องกระจายความเสี่ยง อย่าไปกระจุกตัวอยู่เพียงแค่ตัวหุ้นเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งกองทุนที่ผมจะนำก็คือตัวตราสารหนี้ครับ ตราสารหนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับ เพราะเราสามารถที่จะเลือกลงทุนในตราสารหนี้ที่มีคุณภาพแบบ investment grade ได้นะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยกระจายความเสี่ยงโดยอาจจะไปลงทุนในตัวพันธบัตรรัฐบาลนะครับที่มีความแน่นอนนะครับหรือเลือกลงทุนในตัวหุ้นกู้นะครับผมจากบริษัทที่มีตัวเรตติ้งดีๆนะครับเป็นแบบ investment grade ซึ่งการลงทุนในตัวตราสารหนี้เนี่ยก็ช่วยให้เรารับมือความผันผวนได้นะครับ